เอาละไงเมื่อเอซีมิลานกำลังเตรียมการเสนอราคา 5 ล้านยูโรเพื่อจะเซ็นสัญญากับเฟเดริโก เคียซาปีกลิเวอร์พูลในช่วงตลาดเดือนมกราคม ซึ่งปีกซ้ายชาวอิตาเลียนรับความคิดเห็นของการรวมตัวกับมาซิเมเรโน อาเรกีเพิ่มเติมนะ ลุ้นเครียดอีกแล้วลิเวอร์พูลยังคงไม่เนียบแม้เหตุ 5 นัดติดนำฝูงพรีเมียร์ลีก เอาละยังไงลิเวอร์พูลเจอกับเอเวอร์ตันชนะไป 2-1 อาเน่รับแข้งหงล้าแต่ว่าใจแกร่งพอที่จะเก็บชัยดาร์บี้แมตช์นะ ฮิวเน้นย้ำหงมองคนที่เหมาะสมก่อนค่อยจะพิจารณาเรื่องของค่าตัวได้ไหม
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว เมื่อกันนี้สื่อในอิตาลีรายงานข่าวบอกว่าเอซีมิลานกำลังจับตาโอกาสในการจะคว้าตัวเฟเดริโก เคียซาปีกจอมพริ้วในตลาดช่วงเดือนมกราคมโดยสื่อในอิตาลีรายงานข่าวบอกว่าเอซีมิลานเองนั้นกำลังจับตาโอกาสในการจะคว้าตัวเฟเดริโก เคียซาปีกทีมชาติอิตาลีของจูเวนตุสอย่างใกล้ชิดและก็เตรียมยื่นข้อเสนอเบื้องต้นมูลค่า 5 ล้านยูโรในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะช่วงเดือนมกราคมที่จะถึงนี้แม้ค่าตัวดังกล่าวจะดูต่ำกว่ามูลค่าของตลาดนะฮะของเคียซ่าซึ่งเคยพุ่งสูงไปถึงเกือบ 60 ล้านยูโรแต่ว่าแหล่งข่าวระบุว่ามิลานนั้นอาจจะอาศัยสถานการณ์สัญญาที่ใกล้หมดอายุและก็ความที่ไม่แน่นอนในอนาคตของนักเตะเป็นปัจจัยต่อรองในครั้งนี้ส่วนด้านเฟเดริโก เคียซ่าเองก็เริ่มเปิดรับความเป็นไปได้ในการจะย้ายออกจากหน้าของฝั่งตูรินโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากว่าได้กลับไปร่วมงานกับอดีตกุนซืออย่างมัสซิเมริโน อาริกีอีกครั้งหลังทั้งคู่เคยมีเวลาร่วมกันในสีเสื้อจูเว่ซึ่งเคียซ่าได้รับโอกาสในการลงสนามอย่างสม่ำเสมอและก็สามารถโชว์ฟอร์มได้ดีในครั้งนี้เลยทีเดียวนะ แม้ยังคงไม่มีการยืนยันว่าอาริกีจะเข้ารับตำแหน่งในถิ่นซานซีโร่หรือไม่และมีข่าวลือโยงกับมิลานนะฮะฐานะที่เป็นตัวเลือกหากว่าปลดกุนซือคนปัจจุบันออกไปแต่ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองทีมก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ดีลนี้มีความเป็นไปได้มากยิ่งขึ้นสำหรับเคียซ่าในวัย 27 ปีฤดูกาลที่ผ่านมาเขาต้องต่อสู้กับอาการบาดเจ็บและก็การแข่งขันภายในทีมที่สูงขึ้นทำให้อนาคตกับจูเวนตุสยังคงไม่แน่นอนขณะที่มิลานเองก็ต้องการที่จะเสริมความเร็วและก็มิติในเกมรุกริมเส้นซึ่งเคียซ่าก็ถือว่าตอบโจทย์ในครั้งนี้เพิ่มเติมเป็นอย่างมาก ทั้งนี้อีกหลายทีมในเซเรียอาเองและก็พรีเมียร์ลีกก็ให้ความสนใจในตัวของเคียซ่าเช่นกันซึ่งทำให้ตลาดเดือนมกราคมนี้อาจจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในอาชีพของเขาก็เป็นได้ เอาละยังไงเมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งทางด้านของเมอร์ซีย์ไซด์ดาร์บี้แมตช์247 จบด้วยหงแดงชนะเดวิดมอยและก็ยังคงไม่ชนะที่แอนฟิลด์เหมือนเคยและยังเป็นเกมที่หงแดงต้องลุ้นเพื่อ3แต้มในครั้งนี้โดยทางด้านของฝั่งเทคนิคสล็อตแล้วก็ของทางด้านของฝั่ง มอยเซชนะฮะโดยสล็อตเนี่ยเซอร์ไพรส์จาก11คนแรกในครั้งนี้โดยใส่กลางชุดเต็มก็คือโซโบกราเฟนชเบิร์กและก็แมกกาพักทางด้านของเวียดสำรองแบ็กสองข้างตัวสดในครั้งนี้แบชเชอรี่และก็เคอร์เคชด้วยเหตุผลเพราะว่าทอฟฟี่ดุดันกลางหงต้องปึกเข้าไว้ต้องขนอมเบียดรวมไปทั้งอีซักต้องนั่งเป็นสำรองนะโดยมอใช้ระบบ 4-2-3-1 ได้มิกโรเรนโกรกลับมา กราชเนอร์ก็ขยับขึ้นมาเล่นกลางกับกาน่าเกตัวรุกก็จะเป็นเรียวบรีฮอลเอ็นทิยายส์กรีริชเบโตในคำหน้าในครั้งนี้ ลูกนำขึ้นเร็ว 1-0 10 นาทีแรกมาจากประตูจังหวะที่กาเฟนชเบิร์กสอดขึ้นไปได้ดีนะฮะช่องว่างของทาราคอฟคีคีนซึ่งซาร่าก็เห็นจึงชิปให้โดยการาเฟนชเบิร์กเองก็รอบอลตกก่อนตวัดตามน้ำเข้ามุมแบบสวยงาม โดยสามมิดฟิลด์ชุดแชมป์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งโซบ็อกสไลท์แมกกาและก็กราเฟชเบิร์กสล็อตเองก็ให้พวกเขาเล่นด้วยกัน 30 นาทีกับนัดแอตเลติโกมาดริดเพื่อเกมนี้เนื่องจากว่าทีมมอยนั้นบู๊แดนกลางอย่างแน่นอนพักเวียดจากเกมดุๆในครั้งนี้ดีกว่า3คนนี้ชุดแชมป์เข้าขากันได้ดีเพื่อที่จะคุมเกมและก็มีส่วนกับประตู 2-0 นาที 29 ต่อบอลกัน 3 คนก่อนที่กาเฟนเบิร์กนั้นจะแทงให้กับเอกิติเก้ตวัดยิงลอดขาพิกฟอร์ดเข้าไปหงก็ยังคงไม่เนียบเหมือนเดิมเสียบอลง่ายๆบ่อยการจ่ายบอลที่ไม่ละเอียดบอลจะสวนกลับก็เสียง่ายบอลกำลังบิวอัพเบเกอร์เองก็ยังคงออกบอลเสียเหมือนเดิม แมกกาเสียบอลบ่อยครั้งเกมเลยสะดุดนิดหน่อยส่งผลให้ทอฟฟี่ครองบอลยาวๆแล้วก็จัดให้นะฮะตีไข่แตกจนได้กลายเป็น 2-1 ส่วนกีริชนั้นตัวอันตรายริมเส้นอยู่แล้วได้บอลบ่อยครั้งในครึ่งหลังจนได้ครอสเข้าเขตโทษ NTI เองก็แปะให้กับทางด้านของกาน่ายิงเข้าไปเต็มๆสวยมากเลยนะฮะในช่วงนาทีที่ 58 แม้ว่าอาเน่จะรีบแก้เกมส่งโจรและก็เวียดถอดแมกกากับกักโปออกเพิ่มกลางเข้าไปนาที 67 เปลี่ยนอิซักแทนที่เอกิติเก้แต่ว่าลิเวอร์พูลก็ไม่ได้ครองบอลที่เหนือกว่าโดยเฉพาะแดนกลางเสียบอลให้กับทอฟฟี่บ่อยจังหวะสวนกลับไม่ได้เปรียบในครั้งนี้แดนกลางทอฟฟี่เพรสได้ดีตัดบอลได้บ่อยครั้งกลายเป็นว่าต้องรอสวนกลับแต่ว่าก็ไม่เนียบเหมือนเดิมแฟนหงจึงต้องลุ้นเครียดหน่อยพึ่งยาดมอีกแล้วก่อนที่จะหืดจับไป 2-1 และก็ชนะรวดไป 5 นัดติดต่อกัน 15 แต้มเต็มที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ เอาละยังไงเมื่ออาร์เน่ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลชี้ลูกทีมล้าเพราะว่าโปรแกรมแน่นแต่ยังคงใจแข็งพอที่จะเปิดแอนฟิลด์เฉือนเอเวอร์ตันไป 2-1 ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเก็บชัยไป 5 นัดติดต่อกันพร้อมกับยกฟอร์มในครึ่งแรกนั้นสุดยอดแม้ครึ่งหลังโดนกดดันหนักก็ตามทีโดยอาร์เน่ สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลได้เปิดปากยกย่องสภาพจิตใจ ของลูกทีมที่เปิดบ้านคว่ำเอเวอร์ตันได้ 2-1 ในเกมพรีเมียร์ลีกที่แอนฟิลด์เมื่อวันเสาร์ที่ 20 กันยายนแม้จะออกอาการล้าอย่างเห็นได้ชัดในช่วงครึ่งหลังโดยสล็อตพาทีมลิเวอร์พูลกำชัยในลีกในช่วงซีซั่นนี้ได้5นัดติดต่อกันแล้วแต่จากการลงบู๊3เกมติดต่อกันในรอบสัปดาห์ทำให้เขายอมรับนะว่าเกมในครึ่งหลังโดนเอเวอร์ตันกดดันอย่างหนักแต่ว่าลูกทีมยังคงแกร่งพอที่จะรักษาสกอร์ในครั้งนี้ได้หลังโดนตีไข่แตกที่เกิดขึ้นโดยเกมในช่วงท้ายเต็มไปด้วยความตึงเครียดเราเองนั้นจำเป็นจะต้องมีสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งอีกหนึ่งหนในเกมเกมนี้เราเองนั้นก็รู้ดีนะว่าเกมนี้ยากเสมออีกทั้งเราเองก็มีเวลาเตรียมตัวกันไม่มากด้วยเราต้องลงเล่น3นัดในเวลาไม่ถึง7วันกุนซือชาวดัชก็ได้กล่าวกับสื่อเราเองก็รู้ดีนะว่าครึ่งหลังจะเป็นไปได้ยากลำบากเป็นอย่างมากมันเป็นเกมที่ตึงเครียดที่สุดจาก3เกมหลังเราเองก็รู้อยู่ก่อนหน้านั้นแล้วคุณได้เห็นกันแล้วว่าเรานั้นเล่นได้ยังไงหากเราสดชื่นคุณเห็นมันมาจากช่วง 45 นาทีแรกมันเป็นเกมที่น่าเหลือเชื่อและก็น่าดูเราใช้พลังกำลังไม่น้อยแต่ก็กำลังใจของเราก็ไม่เคยหมดไปโดยเหตุนี้เราจึงจำเป็นจะต้องมีขุมกำลังที่ใหญ่เป็นอีกครั้งที่พวกเขาเองก็แสดงให้เห็นถึงฟอร์มที่ดีผมพอใจมากกับทุกๆอย่างเรานั้นเล่นแบนแบบคู่แรกกันทั้งที่เราลงเล่น3เกมใน7วันผมไม่แคร์เลยนะแต่ผมจะแคร์หากว่าเรานั้นเล่นในคืนวันพุธและต้องจัดการกับโปรแกรมแบบนี้เราชนะในเกมดาร์บี้แมตช์จากฟอร์มที่ยอดเยี่ยมในครึ่งแรกและมันเป็นเรื่องที่ดีเราได้ประตูตอนที่เรายังสดชื่นอยู่แต่เราอ่อนล้าในครึ่งหลังสภาพจิตใจของเราทำให้เรารักษาผลลัพธ์ได้อย่างที่พวกเขาไล่มาเป็น 2-1 ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ริชาร์ด ฮิลผู้อำนวยการฝ่ายการกีฬาของลิเวอร์พูลเองก็ได้เปิดเผยถึงตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์มูลค่า 450 ล้านปอนด์ที่เป็นสถิติใหม่ของสโมสรโดยระบุว่าเขาเน้นย้ำไปถึงเรื่องความเหมาะสมของการดึงผู้เล่นเป็นหลักในครั้งนี้ก่อนเรื่องการเจรจาค่าตัวที่เป็นไปค่อนข้างจะค่อยตามมาโดยเจ้าของแชมป์พรีเมียร์ลีกทำลายสถิติในการย้ายทีมของอังกฤษมากถึง 2 ครั้งในช่วงซัมเมอร์โดยครั้งแรกใช้เงินไป 116 ล้านปอนด์เพื่อจะซื้อฟลอเรียนเวียตและครั้งที่ 2 ใช้เงินไป 125 ล้านปอนด์เพื่อจะซื้ออเล็กซานเดอร์อีซักนอกจากนี้แล้วหงส์แดงลิเวอร์พูลยังเซ็นสัญญากับโอโกเอกิติเก้และก็เจเรมี่ฟิมปงเพื่อทำให้ทีมของพวกเขากลายเป็นทีมที่เรียกว่าดีสุดในพรีเมียร์ลีกโดยในงาน IMG จับมือกับ Redbird Summit ร่วมกับบินรี่โฮแกน CEO ของลิเวอร์พูลฮิวจ์ได้อธิบายถึงนโยบายในการเสริมทัพของหงส์แดงในครั้งนี้เอาไว้บอกว่าคุณต้องแยกเรื่องของค่าตัวที่น่าจะเป็นไปได้ออกมาก่อนนะฮิวจ์ได้กล่าวก่อนอื่นเลยการระบุตัวผู้เล่นที่เหมาะสมสำหรับระบบที่เหมาะสมสำหรับโค้ชที่เหมาะสมนั้นมันมีความสำคัญพอสมควรและผมคิดว่านี่ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับสโมสรฟุตบอลและเจ้าของทีมในครั้งนี้เพิ่มเติมแต่อย่างใด เราเองนั้นจ่ายเงินตามมูลค่าตลาดที่เราซื้อและก็เชื่อว่ายุติธรรมที่สุดแล้วสำหรับผู้เล่นโดยพิจารณาจากอายุและก็ความจำเป็นของบุคคลนั้นในการที่จะเข้ากับทีมของเราในครั้งนี้ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครั้งต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ